I knew it! You saw what he did to that monstrous beast. He must be the one.
He must be the one, he must be the one. You said the same thing for that blondie guy a few years ago and look what happened.
Oh, him! But it took him forever to even try. This guy is different, I can feel it. We should call him now.
Yes. After all, he managed to get the first part of medallion.
พลังแสงอุลตร้า โอ้เรียบแสงมาเว้ย
Who's the one? Isn't it obvious? I am.
Don't be so sure. Let's see how will you manage the next one.
Bring it on!
เจ้าแม่อุลตร้านี่ทำได้ทุกอย่าง ไม่ใช่ละ
Next up is Magnor.
Magnor is a gigantic planet. It consists of giant forests, giant swamps, giant trees, giant plants, giant mushrooms.
Okay, I get the point.
From my latest intel data, it seems that the medallion is still in possession of the Zixi tribe. However, Mental doubled his efforts and decided to build an outpost in the swamps.
Thousands of its minions are stationed there in search of a missing piece. Finding it should be a matter of days.
ชิ้นส่วนต่อ
Mental also left one of its giant abominations to scout the area.
ไป ครับ โอ้โห ไปล่อผึ้งอะ
We don't know much about it, so stay alert.
Don't worry about it. Say, why don't you just teleport me straight into the Zixi village?
Well, you see, we don't really know its exact location. Probably the best place to start
เอา หัวหน้าเผ่าคนต่อไป
is to be around Mental's
แล้วไอ้เชี่ยชาแมนหายไปไหนละ
This will be a difficult task. Painful, no doubt.
ชามวย
Yeah, it will be.
สัญลักษณ์แซม นี่ก็สืบทอดสืบต่อกันมายันเจ้าแม่อุลตร้า
For them.
โชคดี
Hell surely need it.
เพิ่งมาแปลตอนนี้นะ โอเคได้เล่นกันอย่างนอ ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนายโรเจอร์เหมือนเดิมเช่นเคย เจ้าเก่ากินเกาเหลาไม่จ่ายตังค์นะครับผม เฮ้ยป่าโอ้ยจะเข้ แล้วผมมาโผล่ที่นี่ได้อย่างไร หรือว่ามันคือวงล้อแห่งดวงชะตา เอ้ย โอ้โห แล้วใครจะเอา สมหัว บอกแล้วอย่ากินเหล้าเยอะ อ๋อ ไฟจราจรมันพัง ด่านอะไรเนี่ย ไฟยิ่งวิทโอ้โห ยิ่งเล่นเข้าไปแม่งก็ยิ่งมี มอนสเตอร์ ซัมมอนเนอร์ คีป ตัวใหม่เข้ามานะครับ คราวนี้เป็น แม่มดหลังค่อมนะครับผมบินได้ถุงเท้านี่ ของพี่แกเฟี้ยวมากแล้วไม้กวาดนี่ทำมาจากอะไรนั่นกระดาษหรือเปล่านะ อย่ามารีรอแล้วกด enter ไปเลยครับจังหวะนี้ โอเครีบไปกันเถอะเราไม่มีเวลาแล้วนะ โอเคจ้าคนสวย เฮ้ยยะ ห้ามหันกลับมองด้านหลังเลยไปด้านหน้า รู้สึกช้าเสียจริงเดี๋ยว อ้าว เอาให้ตามมันไปเหรอเดี๋ยวปืนกูล่ะ ปืนกูมีแค่เนี้ย โอ้โหเจริญพร ปืนนี้ก็ได้เว้ยปืน basic กู ปืน basic กู ปืน basic แต่มัน reload เนี่ยไม่ชอบที่สุดละเรื่อง reload เนี่ย reload เองก็ไม่ได้ครับต้องให้หมดก่อนถึงจะ reload เองให้ เอาติดอะไรเนี่ย ไฟสีฟ้าโอ้โอ้เฮ้ยอย่าเล็งผม นี่ เล็งให้มัน reload เล็งเยี่ยม กูเพิ่มเลือดแป๊บ เยี่ยม เฮ้ยโอเกาะกูนึกว่าคน <laughs> หลอดอ๋อมัน slow นี่เองครับ เฮ้ยเดี๋ยว กูเล่นก่อนเลย โอ้โห อ๋อมันเป็นโลกแห่งหุ่นยนต์นะครับ มันก็เหมือนกับไอตัวแดงๆใหญ่ๆนะครับไอตัวเนี้ยแต่มันจะยิงช้า ข้อเสียยิงช้าแต่ยังไม่เล่าข้อดีข้อดีแม่งโคตรถึกเลยก็แม่งจะแดง ไอห่านยิงโคตรแรงเลย โอ้เฉียดกูตาย เจริญพร
Let's look around. Maybe the base is not
เราอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่านะ
I'm afraid you're right.
โอเคเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าไปยุ่งกับโอ้ยเปิดมายิงกูเลยเหรอฮะ มึงล่อมายิงกูเลย อะไรมึงฮะ เลือดลดไป20เลยครับอ้าวเจอ shotgun แล้วพี่ เจอ shotgun แล้วพี่ไม่ต้องมายิงกู แป๊บ เก็บเลือดแป๊บ ยิงทีขี้กระอักเลยครับอย่าเพิ่งเก็บนะ shotgun กูเก็บเลือดก่อนเก็บ shotgun แล้ว มา
Small barrels of death.
มี 10 นัดเอามาทำพลื้อ เดี๋ยว โอ้โหกูว่าแล้วมีอะไรตามหลังกูฮะ ยิง ดักเต็มคันรถเลยครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวใจเย็นๆครับพี่ ขึ้นมาด้วย โอ้ย slow แป๊บ รู้สึกว่าต้องใช้ shotgun แล้วล่ะนะ ตัวไหนโหดสุดใช้ shotgun นี่ตัวนี้โหดสุด นี่โอ้ยปืนกลเว้ย ล้มไปนอน ลงไปนอนยิง ยังไม่ตาย อันนี้ปืนธรรมดาก็พอละเนี่ย พวกนี้ 3 นัดตายปืนธรรมดา เฮ้ยเดี๋ยว slow เอ้ยจะ slow นั่นแหละ save ก่อนครับขี้เกียจไปเริ่มใหม่ <laughs> นะครับ โอเคไป โอ้เอา save ให้กูเฉย อย่าบอกให้กูเจอแม่มดในเมื่อเลือดกู12เนี่ยนะ โอ้โหนั่นมันอะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวมึงดูเลือดกูหน่อย ผมก็นึกว่าบอส เอามีปืนใหม่เว้ย เดี๋ยว ไม่ต้องมาสอมันคือเรื่องกูกับเรื่องปืนเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห ไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงครับ โอ้แม่งหลบได้ด้วย ตายเลย นี่ save แถวนี้ let's go โอ้ยมันหมูมันไล่ล่าเว้ย มันไล่ล่าเว้ย กลับไปเอาเหรอ สงสัยกลับไปเอาครับเพราะว่า ใช่ปะ หรือว่ามันอยู่ด้านหน้าครับ กลับไปเอาหรืออยู่ด้านหน้า กูว่าแม่งอยู่ด้านหน้าแน่ ไม่ใช่แล้วกูหนีมาก่อน เสียงร้องเธอนี่ สุดยอดไอห่านเดินบนน้ำได้ด้วย มันไล่ล่ามันไล่ล่า อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวเสียวเนี่ยขนผมรู้นี่ลุกเลยครับ ถึกด้วยนะไอเจ๊เนี่ย เจ๊ถึกไปไหมเจ๊นี่เจ๊ระเบิดไปเจ๊ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวยิงมาจากไหน มึงยิงมาจากไหน นี่ไง ไอห่านี่ไงนี่ไงยิงยัดกูอัดแป๊บ เห็นหน้าที่แท้จริงของเจ๊แกนี่ผมนี่เสียวเลยครับเสียววาบ เจ๊อะไรล่ะแม่มดดิโอ เรียกสรรพนามให้มันถูกหน่อยโรเจอร์ไปเดินบนดินคนบนดินเดินบนดินครับ แซมได้กล่าวไว้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหมันอยู่ด้านหลังกูไอ้ฮาน reload ทีละอัน <laughs> ทีละแม็ก2แม็กยิง ระเบิด เลือดดีไม่ลดเลยครับเจอกับแม่มดนะ โอ้โหโอ้กระสุนลูกซอง อ๋อนั่นไงเจอละ เก็บกระสุนลูกซองแป๊บ มากูได้ใช้ละ เฮ้ยกูหนีกูเห็นเนี่ย ว่าละทำไมถึงให้มาเยอะ มึงลงมันแน่จริง ไอตรงนั้นไอตรงนั้นครับ โอ้ยเลือดกู อ๋อไอตัวนั้นต้องยิงเนี่ยปืนนี้มันรัวกว่าครับ What the
Get rid of that evil bit.
เดี๋ยวผม save ไว้ตรงไหนนะ โอ้ กู save ไว้ตรงนั้น save ไว้ตรงเดิมนั่นแหละ
Get rid of that evil bit.
นั่นไงกูว่าละ ไม่ได้ save ตอนนี้มันให้กระสุน
I mean witch.
shotgun shell มา
Ugly.
มา เย่ let's go on
Look, a plasma rifle. Go pick it up.
โอเค
You need a stronger weapon.
ผมไม่ได้สังเกตนะว่ามันมี shotgun shell อยู่ เดี๋ยวไอ้เจ๊เฮ้ยเจ๊สองตัวเลยเว้ย ขอเรียกเป็นเจ๊แล้วกันที่จริงแม่มด <laughs> ชอบเรียกเจ๊ติดเจ๊ติดคำว่าเจ๊อย่ามาไล่ฆ่ากูสามตัวเว้ย แต่มันพอสู้ได้นะ หรือเปล่า สู้ได้แล้วแม่งดอดกูเกือบไปแล้ว
Get rid of that evil bit. I mean witch. God.
เจ๊เจ๊เจ๊เปิดมาปล่อยเลยเหรอเจ๊ ไม่เอานาเฮ้ย ระเบิดไปมึง8 นัดสุดท้าย
A plasma rifle.
โอเค
Go pick it up.
อีเจ๊ มาดิ
Need a stronger weapon.
เจ๊เจ๊นั่นไงกูล่ออีเจ๊ก่อน กูล่อแม่งก่อน อีเจ๊3 ดอกตายเป็นไงล่ะมึง เจ๊ตายยัง ไปดิอีเจ๊ เดี๋ยวอะไรนี่ อย่ามายิงอย่ามายิงใส่กูเดี๋ยวเจ๊3 ตัวนี่กูลืม โอ้โหแม่งดอกสุดท้าย เจ๊เจ๊เจ๊ เอาดิเจ๊ โหมียิงดอกใหญ่ใส่ด้วยโอ้โหน่าจะใช้อันนี้ ขอไปเก็บ shotgun shell แป๊บ ไม่สำรวจแล้วจังหวะนี้ครับ ขอกระสุน shotgun หน่อยเว้ย มา มึงว่ามา เฮ้ยขออันนี้ ไม่กูง่ายๆใช่ไหมมึง ยิงแม่งเลย ตุ่ม โอ้ยโดนกูด้วย ตุ่ม มันมีชาร์จจริงด้วยครับปืนเนี่ย ตูม ผมเห็นในตัวหนึ่งนั่นโอ้โหแม่ง ตายไหมไม่ตายเว้ย เดี๋ยวเลือดกูเหลือเท่านี้ โหเกือบลืม save ครับ เหลือหนึ่งเว้ย ไปยัง ไอหานี้ไปละ ถ้าผมเก็บของนะผมว่า ฮะจากไหนวะ โอ้โหตัวเดียวเท่านั้น ดีนะกู save ไอห่านตัวเนี้ย นั่นอย่าซ่อนอย่าซ่อน อย่าซ่อนนะ โอ้โหไม่ไหวเว้ย เฮ้ยมีระเบิดเว้ยเรามีระเบิดนี่จำไม่ได้เลย เกือบลืมไปแล้วว่าเรามีระเบิด เอ้า จากไหนวะ จากไหนอีกครับ จังแม่งอะโหลดใหม่เลย <laughs> ผมรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ครับ ไประเบิด ตูมเฮ้ยด้านบนเว้ย เห็นละ ผมนี่เห็นเลยครับ นี่เหลือตัวหนึ่งแม่นบอนั่นไง ไอตัวนี้ไง ยิงยัดมาติดกูอยู่ ตายไหม ผมไม่มั่นใจนะ ตายครับ หรือเปล่ากูเซฟไว้ก่อนแล้วจังหวะนี้ เลือดผมน้อยครับท่านผู้ชมขออภัย ที่ทำให้คุณผู้ชมปวดช้ำ เฮ้ยนั่นมันอะไรนั่นน่ะ โอ้โห เลือดเต็มเลยขอบคุณครับเฮ้ยอะไรมึง ตกใจฮาน ทำข้อหาทำกูตกใจ เชี่ย ถ้าโดนยิงจังหวะนั้นนี่ไปเลยนะ เลือดยิ่งน้อยเหรอ ถึงไม่ไปก็เลือดน้อยอ่ะ ปืน yes sir Plasma Rifle
Ooh, it's a cool bluey plasmarine thingy.
400 นัด ผมว่าศัตรูต้องมาเว้ย ไม่มาเนี่ยมันไม่ใช่ Serious Sam ถ้าไม่มาเนี่ยไม่ใช่ Serious Sam อ้าวเจอของดีเมืองสกล This the hand grenade เฮ้ยเดี๋ยวไอห่านนี้โผล่ขึ้นมาได้ไง หรือว่ามีอยู่แล้ว เราต้องอ๋อสงสัยเราต้องไปตรงนี้ไงเพราะว่าเราแยกมาตรงนี้นี่คือทาง ตรงเนี่ยตรงนั่นไงกูว่าแล้วต้องเซฟ มึงมาเลย ของดีเว้ยของดีหลบ หลบพลิ้วพลิ้วหลบ อย่ามาป้า นี่บลูกันบลูกันดูไว้บลูกัน มีตัวบินได้ด้วย ผมนี่ชักจะงง เดี๋ยวตัวบินได้หามัน นั่นแหลกปะล่ะแลกปะล่ะ โอ้ยเดี๋ยว ยิงแม่งเลยเนี่ย เอ้ากูยิงเดี๋ยว ยิง ไม่ต้องผมพลิ้วครับ ไออยากรู้ว่าไอแต่นั้นมันคืออะไรครับเดี๋ยวขอไปดูก่อน จะไปดีไหมไม่ไปโอ้ยเดี๋ยวผมว่านะ ว่าต้องเอาเนี่ยใส่มัน แม่งบินจังเลยมึงฮะ นั่นมีปลงมีปลิว มีหลบ cover เว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย ชักจะตึงครับ นี่ยิงดอกเดียวไปครับ รู้สึกว่าจะบางเกินปกติครับยิงไปครับ ไอตัวเนี้ยดอกเดียวไปนะถ้าช็อตกันเนี่ยนี่ไง เฮ้ยกูเห็นกูเห็นกูเห็น แหม ถ้าไม่เป็นคนสังเกตอย่างผมนี่ตายไปแล้วไอ้ยะ คนช่างสังเกตครับเฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูไม่ได้เอาเดี๋ยวนั่นไงกูเห็นละ กูอ้อมหลังแป๊บ อ้อยหาอยู่ด้านบน นี่ไงนี่ไงเห็นช่องครับเห็นช่องเป็นคนหาช่องดีครับไม่ใช่ฟีฟ่าแล้ว Hand grenade นี่ ให้มาเยอะทำไมหรือว่ามันต้องใช้ ไปไหนต่อนี่เฮ้ยเดี๋ยวผมเห็นปากใครบางอย่างครับ กูรู้เลย ผมรู้เลยครับว่าเราต้องเจอกันคลิปหน้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ หรือว่ากำลาบคลิปนี้แล้วก็ ไปเลยผมว่ากำลาบคลิปนี้ดีกว่า ยิง ไอ้ห่านี่กูเคยเจอกูน่าจะกำลาบมาตั้งแต่แรกนะ ยิงขามันยิงขามัน บาง ออกจะบางเฮ้ยอย่ายิงยัดใส่กูนะ อย่านะ มาตายครับ มันไม่ใช่บอสนี่หว่า ไปไหนต่อบ้าเนี่ย เดินกลับไปแยะ โอ้ อ๋อแยกมาทางนี้บ่ หรือเปล่า ใส่มาทางนี้ครับ เซฟวิง กูว่าละเดี๋ยว คุณคิดว่าดอกนี้จะไปหวันไหมครับ กดหลบพิว ยิงไปมึง ไอห่านี่ก็ไปมึง เฮ้ยเยอะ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  เยอะเว้ยเยอะ ไม่ไปหวันเว้ย ไอห่านป้าเนี่ยเยอะ เซฟก่อนครับ ไม่ไหวแล้วเยอะเยอะ โอเคมาสู้ต่อ ยิงป้าให้โดนดู ผมชอบใช้นะเพราะมันติดมาแล้วเนี่ยไอ้ ยิงแม่นได้โล่ ได้พลัดมาวะ ใช้หน่อยละมา มึงว่ามา โอ้มันรัวเว้ยอ๋อปืนรัวนี่เอง ผมยืนยิงนี่มันยังตายครับ เฮ้ยห่าเดี๋ยวยืนยิงกูจะตายเอง ยืนยิงกูจะตาย เดี๋ยว ยิงไม่ถึงอ๋อยิงถึงเฉย นั่นไง แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ